ฝ้าสีขาว ม่านสีขาว เตียงก็สีขาว ฉันเกลียดที่นี่ แต่ถ้ามีเธออยู่ด้วยแล้วก็
ฉันไม่อาจจะมองเธอยิ้มได้อีกแล้ว
โอซึกิซัง ค่ะ เยี่ยมมากเลยนะจ๊ะ ได้คะแนนเต็มอีกแล้วนะ โอ้ ว้าว
ของแบบนี้ก็แค่ระดับมอต้น
เธอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ สวยแล้วก็ยังเก่งอีกแน่
แถมยังได้ฝึกก่อนสอบจริงมาตั้งหลายรอบไว้นี่นะ
เท่สุดๆไปเลย
จะได้คะแนนเต็มก็ไม่เห็นแปลก เก็บมาฟินต่อเองซะงั้น
นี่นี่ เออ เธอน่ะคือโอซึกินางิสะสินะ
เอ่อ ใหญ่นี่ชื่ออะไรนะนะ
เอ้ย ดีจังเลยนะ
ถ้าไม่หยุดเลย
รู้ไหม สำหรับฉันน่ะ แค่ได้เกินสิบคะแนนก็ปาฏิหาริย์แล้วล่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ล่ะ
ก็เพราะว่า เพราะว่าฉันสอบเอนทรานซ์ไม่ผ่านนะสิ มันใกล้บ้านฉันดีนะ
โห สะดวกดีนะนั่นน่ะ เอ๊ะ จะเงียบแล้วเหรอ เธอพกผ้าปิดตามาโรงเรียนด้วยเนี่ย
อ่ะ อย่าปลุกฉันล่ะ
ได้เลย
ความจริงแล้วฉันควรได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนระดับสูงกว่านี้ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว มัวยึดติดกับอดีตไปก็เสียเวลาเปล่า สิ่งที่ฉันควรทำคือตั้งใจเรียน โรงเรียนนี้อยู่ใกล้บ้านมากเลยด้วย มีเวลาเรียนเยอะสุดๆเลยล่ะ อยากจะเรียนเมื่อไหร่ก็เรียนได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะใครจะว่าอะไร คติประจำใจของฉันก็คือคิดบวกเข้าไว้ ถึงแม้เราจะล้มเหลว ก็ยังมองเห็นข้อดีของมันได้ ฉันเข้าใจและยอมรับมัน คิดว่าตัวเองพร้อมที่จะก้าวต่อไป แต่สุดท้าย ปัญหาที่ฉันปล่อยทิ้งไว้ในวันนั้นก็กลับมา
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ราวกับว่ามันจะไม่ยอมปล่อย เธอ ฉันไม่คิดเลยว่าเรื่องจะเกิดขึ้นแบบนี้ เหตุผลที่ฉันสอบเอนทรานซ์ไม่ผ่าน ก็เพราะฉันไม่ได้เข้าสอบไปด้วยซ้ำ โอซึกิ นางิสะ สมัยตอนเรียนมัธยมต้น
เฮ้ยหนาวชะมัด กังวลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่ทนอ่านหนังสือสอบมาตั้งนานก็เพื่อวันนี้นะ หืม มีคนหมดสติอยู่นี่นะ นี่คุณ โอเคหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงฉันไหม ฉฉันขอโทษนะ ตัวเธอเย็นเฉียบเลย
เมื่อฉันรู้สึกตัวว่าไปสอบไม่ทันแล้ว
เธอจะต้องโอเคนะ อย่าหลับเชียวล่ะ
ในหัว มันก็โล่งไปหมด รู้ตัวอีกทีก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ฉันรู้สึกอายจนกักตัวอยู่แต่ในห้องเป็นหลายวัน แต่สักพัก ฉันก็คิดได้ว่าจะมัวอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้ ความจริงจะเรียนที่ไหนก็ได้นี่นะ จากนั้นฉันก็สอบติดโรงเรียนเอกชนใกล้บ้าน แต่ฉันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ ทั้งย้อมสีผมเพื่อให้ดูแสบขึ้น เปลี่ยนมาใช้คอนแทคเลนส์ ฉันไม่อยากให้ใครในห้องรู้เพราะว่ามันน่าอาย ดังนั้นก็เลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอีก ได้เริ่มต้นใหม่แบบนี้ก็ไม่เลวเลยนะ หาเหตุผลขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเองไปเรื่อยแหละ พอทำแบบนี้แล้วก็จะได้เรียนอย่างสบายใจ นั่นคือที่คิดไว้ตอนแรก แล้วทำไมเธอถึงมาเรียนที่เดียวกับฉันได้ล่ะเนี่ย แถมที่นั่งยังอยู่ติดกันอีก
นี่นี่ ยังไม่เคยเห็นเธอมาเรียนเลยนะ ดีจังเลยนะที่ไม่ได้เป็นอะไรไปซะแล้วอ่ะ อ่า แล้วเธอชื่ออะไรนะ โคมิยามะมาชิโร่นะ พอดีว่าฉันเพิ่งหายจากอาการป่วยนะ จากนั้นก็แทนค่าลงไปในสูตร ใครตอบได้บ้างคะ อ๋อ ค่ะ ว่ามาเลยจ้ะ โคมิยามะซัง ตอบหกใช่ไหมคะ ยังไม่ถูกนะจ๊ะ เอ๊ะเอ๋ เออใช้สูตรแล้วยังตอบผิดอีกนะ <laughs> โอ๊ยให้ตายสิ
โฟกัสกับการเรียนไม่ได้เลย ตอบคำถามง่ายๆแบบนั้นผิดแล้วยังจะยิ้มออกอีกงั้นเหรอ ร่าเริงซะขนาดเนี้ยทำไมต้องแกล้งทำเป็นคนอ่อนแอด้วยนะ โอ้ยไม่สิ
โอ๊ะ
อย่าไปคิดแบบนั้นสิ คิดลบไปก็มีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆเปล่าๆ ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเธอไม่ได้ผิดอะไร แต่พอนึกย้อนไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น ก็ไม่อยากมองหน้าเธอเลย สงบใจไม่ลงสักนิด
นี่ โอ๊ะ วิชานี้มันยากจังเลยเนาะ คงต้องรีบตามเก็บให้ทันเพื่อนๆซะแล้วสิ
เอออืม เอาเลย
อ่า เอิม เธอชื่ออะไรเหรอ
โอซากิ นังิสะนะ
อ๋อ นางิสะจังนี่เอง ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม ท่าทางเธอจะจำฉันไม่ได้นะ ก็ แบบนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว เธอคงจำเรื่องนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ แค่อย่ามารบกวนเวลาเรียนก็พอ คอมิยามะซัง
อยู่ๆก็เวียนหัวขึ้นมานะ ขอโทษนะ
นี่เธอยังไม่หายดีอีกเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่านะ ไปพักที่ห้องพยาบาลก่อนไหมคะ
หนูไม่เป็นไรค่ะ หนูสบายดี
เอ๊ะ เอ่อ แน่ใจนะ เลิกฝืนสักทีเถอะนะ ถ้าอาการไม่ดีก็ไปซะดีกว่า
เอ่อ
สมกับเป็นสมาชิกของหน่วยพยาบาลเลยนะ เป็นห่วงมาชิโร่จังเขาใช่ไหมล่ะ ฮะ หน่วยพยาบาลอะไรอ่ะ อ๋อ พอดีว่ามันมีตำแหน่งว่างอยู่นะ แล้วเธอก็น่าจะเหมาะดีนะ เห็นแบบเนี้ย แต่เธอเป็นคนจริงจังน่าดูเลยใช่ไหมะ นี่ชมใช่ไหมเนี่ย ตกลงตามนั้นแล้วกันนะ
เอ๊ะ
ทีนี้ก็ฝากพามาชิโร่น่ะไปห้องพยาบาลด้วยล่ะ ฮะ
เออฉันไปเองได้นะ
แต่เธอก็ไม่รู้นี่นะว่าห้องพยาบาลอยู่ไหนนะ อยากนั่งเรียนมากกว่า โอสกิซัง ช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออแม้แต่ครูก็ด้วยเหรอเนี่ย อ่า ให้ฉันไปด้วยไหมล่ะ ไม่เป็นไร
เออ ขอโทษนะที่ต้องให้ช่วยนะ
ช่างเถอะ เอ ครูไม่อยู่หรอกเหรอเนี่ย
เออ ขอโทษจริงๆนะ ที่สร้างปัญหาให้นะ
อืม
นางอิสาจังไม่รีบกลับไปเรียนเหรอ
เออ ก็ จะปล่อยเธอไว้แบบนี้ก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อีกอย่างหนึ่ง ร่างกายเธอ มันไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่แรกแล้วสินะ
เอ๊ะ อ่า โดนจับได้ซะแล้วสิ
เร็วเข้า ส่งมาเลย
ข้างนอกดูสนุกกันจังเลยนะ
อ่า
ค่าพละแน่ๆเลย ห้องเราเองก็ยังเรียนกันอยู่สินะ
ก็ใช่นะสิ เรื่องแบบนี้มันแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันน่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอมานานมากเลย ถึงวันที่จะได้เป็นนักเรียนในห้องเรียนแบบคนอื่นบ้าง ร่างกายของฉันมันอ่อนแอมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะงั้นถึงได้เข้าออกห้องพยาบาลอยู่บ่อยๆ หวังว่าวันนี้จะได้เปลี่ยนบ้างสักที แต่สุดท้ายก็มาจมอยู่ที่นี่อีกจนได้ ฝ้าสีขาว ม่านสีขาว เตียงสีขาว มันว่างเปล่าไม่ต่างกับตัวฉัน ฉันล่ะเกลียดห้องแบบนี้ที่สุดเลย ก็พยายามแล้วจริงๆนะ แต่ยังไงก็ฝืนใจชอบสีขาวไม่ลงหรอก ทั้งที่ฉันก็ชื่อมาชิโร่แท้ๆ
ฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละ ฉันไม่ชอบเธอเลย แต่
ยังไงซะ มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะ มันไร้ประโยชน์ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยสักนิด ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว น่าจะรู้สึกตัวให้เร็วกว่านี้ ว่าความพยายามน่ะ มันช่วยอะไรไม่ได้เลย
อย่า
ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะ ชินแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงฉันก็ได้
อย่าได้พูดแบบนั้นอีกนะ
นางิสะจัง
แนวคิดของเธอนะมันเหมือนกับฉันในสมัยก่อนไม่มีผิด ฉันถูกบังคับให้ยอมรับความจริง ต่อให้พยายามคิดบวกแค่ไหน สุดท้ายอารมณ์มันก็ไปเองอยู่ดี ฉันเองก็เกลียดเรื่องแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะมา ยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ
นางิสะจัง
อยากจะเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
ไม่ชอบห้องพยาบาลใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นก็อย่าทำเหมือนยอมรับโชคชะตาไปแล้วสิ ฉันน่ะเกลียด เกลียดตัวเองที่คิดลบทุกครั้งที่เห็นเธอ ฉันยังไม่อยากยอมแพ้
แต่ที่นี่นะ แค่มองก็ทำให้รู้สึกแย่แล้ว
งั้นก็อย่ามองสิ
เออ ผ้าปิดตา
แล้วก็หาเหตุผลที่จะชอบมันซะ มันเป็นสิทธิ์ของเธอที่จะทำแบบนั้น มันจะต้องมี ความหมายบางอย่าง ที่เธอมาอยู่ที่นี่ ใช่แล้ว ที่ฉันได้พบเธออีกครั้ง ก็คงมีความหมายเหมือนกัน ความหมายที่จะทำให้ฉันรู้สึกว่าดีใจที่ได้พบเธอ เพราะงั้น ได้โปรด พูดว่าเธอดีใจ ที่ได้มาที่นี่แทนเธอนะ ฉันต้องเปลี่ยน เพื่อจะได้รู้เหตุผลว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันเองก็กำลังหลงทางเหมือนเธอนั่นแหละ ให้ตายสิ พูดอะไรน่าอายออกไปซะได้ ก็ขอกลับห้องก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อนสิ
เอ่อ อะไร ทำอะไรของเธอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หัวใจมันเต้นไม่หยุดเลย
นางิสะจัง โกรธอยู่ใช่ไหม
เธอพูดอะไรนะ
ฉันว่าฉันอาจจะชอบห้องนี้ขึ้นมาก็ได้นะ ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ถ้าฉันเป็นอะไรไปอีกแล้วก็ช่วยพาฉันมาที่นี่หน่อยนะ ฉันอยากให้เธอเป็นคนพามานะ
เออ เสียเวลาเรียนหมด โอเค แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันตัดสินใจว่าจะเผชิญหน้ากับเธอและห้องนี้ไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณมากเลยนะ
เออ จริงสิ เมื่อวันนั้นเราก็ใกล้ชิดกันแบบนี้นี่นะ แต่ความรู้สึกของฉันมันไม่ได้ใสซื่อแบบตอนนั้นอีกแล้ว ฉันจะหามันเจอไหมนะ เหตุผลที่จะชอบเธอ และฉันจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า เปลี่ยนไปเป็นตัวฉันที่ดีกว่า วันนั้นจะมาถึงหรือเปล่านะ วันที่ฉันจะสามารถมองเธอได้อีกครั้งหนึ่ง